ค่ะพี่จุ๊บนะคะ จากทีม Mentor NUAN โอเค วันนี้พี่จุ๊บเข้า Fat Off ไปได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ รู้สึกร่างกายกระฉับกระเฉงมากเลยค่ะน้ำก็เยอะมาก เพราะว่าดื่มน้ำขั้นต่ำไม่เกินประมาณสามลิตร มี muscle ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ แล้วก็หุ่น ด้านข้างไม่มีแล้วค่ะ mentor น่ารัก เพื่อนร่วมกลุ่มน่ารักที่สุด คอยแนะนำสาระดีๆ ที่อยู่ ข้างนอกมาอยู่ในกลุ่มตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ รักกลุ่มนี้ค่ะ
ชื่อพี่โอนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอะ firm เบาตัว ถ่ายคล่องอ่าแล้วก็มี ระเบียบวินัยในการกินเยอะมากเลยค่ะ แต่ตั้งแต่มากินคลีนนะคะคือรู้สึกว่าเราอยากกินคลีนเพราะเราเข้า Fat Off ไงคะ เราก็อยากมีน้ำหนักที่ คงตัว รู้สึกว่าตัวเองจะ active ที่บอกว่าจะล็อกอายุมันล็อกได้จริงค่ะ
ชื่อจันนะคะ การเข้าร่วมมาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ น้ำหนักหายไปตอนนี้ประมาณ กิโลครึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ทำให้หน้าท้องแบนราบมากขึ้นนะคะ ตอนนี้แล้วก็กางเกงเริ่มหลวมแล้วค่ะ ไม่ต้องอดอาหารนะคะ แค่เลือกกินอาหารไม่กินอาหารพวกแป้ง พวกน้ำตาลเนี้ยค่ะ ก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่ง ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้อีกอย่างนึงก็คือ ทำให้ สามารถ อดชาดำเย็นได้ค่ะ ปกติจะเป็นคนติดชาดำเย็นมากนะคะ กินอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ละค่ะ กินทุกวันเลยค่ะ แต่พอเข้าร่วมโครงการนี้ก็ทำให้ลดลงเหลืออาทิตย์ละแค่ครั้งสองครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ แจ๊ดนะคะ ทีม mentor พี่นวลค่ะ ตอนแรกที่ก่อนเข้ากลุ่มเนี่ยเป็นคนที่กินข้าวเยอะ แต่เมื่อมารวมในกลุ่มแล้ว ก็ได้พี่นวลช่วยบอกว่าการกินที่ดีคือต้องกินยังไง กินข้าวให้น้อยลง กินผักให้เยอะขึ้น กินผักให้เยอะขึ้น ดูอาหารเย็น อย่ากินเยอะเกินไปในช่วงเย็น ก็ทำให้หน้าท้องหายไปเยอะเลยค่ะ น้ำหนักก็ลดลงด้วย จาก ห้าสิบเจ็ด ตอนนี้เหลือ ห้าสิบห้า แล้วก็รู้สึกว่ากางเกงตัวเก่าที่ ใส่ไม่ได้ วันนี้ก็เอามาใส่ได้แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าผิวพรรณแข็งแรง เอ่อ ร่างกายสดชื่นขึ้น ก็รู้สึกสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่วุฒินะคะ สนุกค่ะ ได้เพื่อนมีความมีทีมมีการกระตุ้น ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องมีการออกกำลังกาย แล้วก็ควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แรงบันดาลใจ จากเพื่อนๆในการดูว่าเอ๊ะเขากินอะไรเขาทำอะไรทำให้เราเนี่ยนำมาปรับใช้กับอาหารกับความมีระเบียบวินัยในการกินกินให้ตรงมื้อกินให้เป็นเวลาแล้วก็เลือกชนิดอาหารได้ดีมากขึ้นค่ะพอเรากินดีนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีรู้สึกว่า ท้องเราไม่อืดกินแล้วรู้สึกว่าสบายท้องแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอยู่ท้องไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ท้องลำไส้ทำงานได้ดีมีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะสวัสดีค่ะ